ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาหากุญแจในเกาะใหญ่ น่าจะเกาะใหญ่ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน อ่ะ เป็นเกาะที่ ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วว่าเกาะมันจะรูปเกาะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเกาะใหญ่มันจะมีพิมพ์เขียว หรือก็คือ ของที่ใช้สร้างนั่นเองที่จะปลดล็อก ถ้าไม่นับของที่จะต้องรอปลดล็อก ตอนวันคริสต์มาสหรือปีใหม่อะนะ ซึ่งผมรอเก็บอยู่เหมือนกัน กว่าจะมารอเป็นปีแล้วเนี่ย โอ้ แต่จะว่าไปนี่มัน เกาะใหญ่นี่มันเมืองร้างใช่ไหมเนี่ย โอ้ โล่งอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่าเกาะใหญ่จะมี กล่องประมาณ 2-3 กล่องเลยมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าคนที่มีพิมพ์เขียวครบแล้วก็จะได้เป็น มันเรียกว่าอะไรนะ หอยเชลล์อ่ะ ซึ่งผมมีครบหมดแล้ว อันนี้ ทำเพื่อหากุญแจโดยเฉพาะ ผมลงมาไม่รู้ต้องกี่รอบแล้ว อันนี้เป็นรหัสนะฮะ จำไว้ด้วยนะ ถ้าใครมาเอา อันนี้เฉยๆ หมุนให้ตรง เอ๊ะ เกาะนี้รู้สึกว่าจะมี ตรง เกาะนี้มีแค่2กล่องมั้ง ตัวนี้เป็นสะพานนะ เราต้องหาของมาต่อ ได้ไม้กับผ้าเนาะ ไม้10 ผ้า5 เศษผ้า ผมจะ ไม่สู้กับพวก หมูป่ากับกวางเด็ดขาดนะ เสียเวลา ทานเถินพวกแร่เลอก็เก็บไปบ้างแล้วกัน เอาที่ขูดพังอีกสวย แล้วไม่เอาละ อันนี้นี่กล่องสุดท้ายในเกาะนี้ น่าจะใช่ รหัสอันเมื่อกี้เลย 448136 นะฮะ เนี่ยเห็นป่ะผมมีพิมพ์เขียวครบหมดแล้วเลยได้แค่หอยเชลล์จบแล้ว ไป น่าจะหมดแล้วแหละ เรา กลับกันเลยดีไหมเนี่ย ตอนแรกบอกจะไม่ลาก็ขอสักตัวหนึ่งละกัน แค่นี้แหละ ไม่เอาของด้วย กลับดีกว่าฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ใครจะปิดก็ปิดไปได้เลยนะ แต่ว่าผมจะมาสำรวจนิดๆหน่อยๆนะ โอ้โห ตรงกลางมีน้ำพุด้วยฮะ นี่อะไรเนี่ยซอยอ๋อ อู้ เป็นซากปรักผักพัง แบบเหมือนเป็นเกาะใหญ่เลยโอเคเจอเรือแล้วได้เวลากลับ เข็มทิศมีไม่ใช้ฮะเพราะรู้แล้วว่ากล่องอยู่ไหนวู้ฮู้